ซ้ำ
โอเคครับผม
เอฟ ซี ทุกคน มาเจอกันที่นี่อีกแล้วครับ ตรงนี้ผมยืนอยู่เนี่ยคือถนนอรุณประเสริฐ จากเขมราฐมุ่งหน้าไปที่ปทุมราชวงศาแล้วก็ จังหวัด อำนาจเจริญนะครับ ถนนนี้ที่เป็นถนนเส้นหลักนะครับ ซึ่งกำลังขยายเป็นสี่เลน เริ่มทำมาจากตรงแยกหนองผือมาแล้วครับ โอเค ที่ตรงนี้ผมอยู่ที่บ้านดงหนองหลวง ตำบล เทพวงศา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นเมืองที่กำลังเจริญรุ่งเรืองมากๆนะครับ มีการลงทุนเยอะแยะมากมาย มาทำไมมาดูที่ตรงนี้ พาทุกคนมาพา เอฟ ซี มาดูที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้เลยครับ ด้านหน้าติดถนนหลัก ด้านข้างติดถนนสาธารณะ ด้านหลังก็ติดถนนสาธารณะอีกเช่นกัน ติดถนนสาธารณะสามด้านนะครับ ด้านหลังผมนี่เลย มีต้นสัก ต้น มะม่วงต้นมะพร้าวเพียบเลยครับ เราเข้าไปดูกันสวยๆสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ <coughs> สี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างติดถนนเส้นนี้เนี่ย ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบเมตรอ่ะร้อยสามสิบเมตร เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สวยๆกันอย่างนี้เลยสิบแปดไร่ สวยมาก นะครับ โอเค เข้าไปดูข้างในกันไปไปดูข้างในกันคร่าวๆกัน มาตามมาเลย สวยๆอย่างนี้เลย มีไฟฟ้าสามเฟสทั้งสองด้านนะครับ สวยๆกันอย่างนี้เลย นี่เลย นี่เลยครับ ต้นมะม่วงต้นใหญ่ต้นสักก็ต้นใหญ่ละ <coughs> ที่ดินเนี่ยที่ดินสูงเท่าระดับถนนเลยนะ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องถมเพิ่มละนะครับที่สูงที่สูงเลยครับแต่บางส่วนก็จะมีคลองน้ำเก่ามันเป็นพื้นที่พื้นที่ดั้งเดิมนะครับ ก็จะ ก็จะมีการปรับนิดหน่อยแต่ยังสวยอยู่ครับ ที่ตรงนี้เลยสิบแปดไร่ ย้ำเลยนะครับไปไปดูหน้าถนนร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบป่าเมตรหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างติดถนน สวยๆกันอย่างนี้เลยนะครับ นายทุนท่านใดสนใจมามาคุยกันเงื่อนไขทุกเงื่อนไขเลยนะครับ ด้านหน้านี่เลยยาวไปตามถนนนี่เลย ร้อยสามสิบเมตร สิบแปดไร่ สี่เหลี่ยมผืนผ้าติดถนนสามด้าน วันนี้ผมมาขายอยู่ที่ ไร่ละหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาท เป็นโฉนดนสสี่จครุฑแดงนะครับ ไร่ละ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาท สวยๆกันเลย นะครับ ถ้าสนใจยังไงติดต่อมาที่เดชา ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สอง แปด สอง ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่อง DechaProperty Channel ทาง YouTube ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ จะได้มีเผื่อผมมีมีทรัพย์สวยๆมานำเสนอพวกพวกเราอีก พวกเราจะได้เห็นก่อนเพื่อน ฝากด้วยครับโฉนดคุดแดง บ้านดงหนองหลวง ตำบลเทพวงศา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ขอตัวไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ